'Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway.
Breaking all the rules. So
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Thong Pharanyoo นะครับวันนี้ผมก็มา ร้านโอโซนนะครับไปดูกัน ครับตอนนี้ผมก็ได้สั่งข้าวไปแล้วรอ ข้าวมานะครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้าวมากันเลย นี่ครับ ผมกำลังเดิน ไป น้องพายเรือนะครับไปเดี๋ยว ไปดูกันเลย นี่ฮะ พายเรือไปแล้ว นี่ครับผมพายเรือ โอ้โหพายโคตรเก่งอ่ะ <laughs> พายโคตรคล่องอ่ะ ครับผมตอนนี้ผมก็ต้องรออาหารมาครบก่อนนะตอนนี้ก็มีน้ำมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยตอนอาหารครบนะไป นี่นะครับทุกคนอาหารมาแล้วเห็นปะดู มีน้ำ นี่มาครบแล้วเห็นปะโอ้น่ากินนะ นี่ดูทุกคนดู กินเสร็จแล้วไม่ฝนตก ชิบหาย กลับไม่ได้ติดแงกอยู่ใน ร้านโอโซน มันก็รอฝนหยุดแล้วก็ค่อยไปโอเค ครับตอนนี้ผมก็ถ่าย ข้างบนนะครับว่าผมเพิ่งไปจ่ายตังค์มานะครับ กินเสร็จแล้ว วันนี้ผมก็จะมาถ่ายข้างบนต่อนะครับไปดูกัน ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะไปแล้วบ๊ายบาย
On the first page of our story, the future seems so bright. Then the same turned out so easy.